สตาร์โต มาถูบ้านกัน <laughs> Dragon Maid สินะ พูดอย่างนี้ Dragon Maid สินะ โฮโฮ แต่ว่านายน่ะ นายน่ะ ชิเน่แน่ เพราะว่ามือซาต้าแม่งโคตรดีเลย นี่เป็นมือที่ดีที่สุดตั้งแต่ซาต้าเล่นมาแล้ว user base oh my god จบแล้วซาต้าชนะ ถ้าเกิดเขาเล่น Dragon Maid ซาต้าชนะแล้ว user base <laughs> ถ้าเขาเล่น Dragon Maid ซาต้าชนะแล้วฮะซาต้าชนะแล้วฮะ มันจบแล้วฮะ มันจบแล้วจริงๆฮะ จี จี แล้วจริงๆเนี่ย มันจบแล้ว มันจบแล้วอะจบแล้วอะ <laughs> บอร์ดโกงมาก บอร์ดแม่งโคตรโกงเลย oh my god ถ้าถ้าบอร์ดมันจะขนาดนี้ชนะแล้ว ชนะแล้ว ชนะแล้วฮะสตาร์สตาร์ชนะแล้ว <laughs> จี จี มีจริงฮะ user base โอ้โห เอาละครับผม Foolish Burial นะครับผมในการถมไพ่หนึ่งใบจากเล็กลงหลุมนะฮะ โอ้ Laundry Trap นะครับผม โอเคครับ ไม่มีผลอยู่ดีนะครับผม ซาต้าขอปา Buster Blader ลงหลุมไปนะครับผม Laundry Trap บอกว่าอะไรครับ เอ่อ Laundry Trap บอกว่าเอฟเฟกอะไรเนี่ยซาต้าอ่านมองไม่เห็นนะแชทมันบัง เอ่อ once per chain ถ้าเกิดมีมอน normal special summon ลงมาใน deck เอ่อ ให้ส่งไพ่จากใน deck ลงหลุม อ๋อ โอเคครับ ไม่มีปัญหานะครับผม เอาละเอาละได้เวลา จี จี แล้วครับทุกคน ไปเลยครับ A Hero Leaf ครับผม หัก life ครับผม Special Summon Elemental Hero นะครับผมจากใน deck นะฮะ ออกมาเป็น Shadow Mist ครับผม เอฟเฟกของ Shadow Mist บอกว่าลงบนสนามนะฮะทำการ search ไพ่หนึ่งใบนะครับผม ซึ่งไพ่ที่ซาต้า search ก็ไม่ใช่ใบอื่นครับ Mask Change นะครับผม และใช้ Mask Change ในตอนนี้เลยครับผมเพื่อบังคับไม่ให้เขาสามารถลงถมหลุมได้นะครับ เพราะว่าลงหลุมแล้วออกนอกเกมครับ อ่ามาแล้วครับผม Mask Change ลงมาบนสนามครับผม Dark Law นะครับผม ต่อมานะฮะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะครับผมเขาทำอะไรต่อได้ไหมฮะทำต่อไม่น่าได้นะครับผม เขาจะ chain อะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีนะฮะ ไม่มีใช่ไหมฮะ มีไหมครับ ไม่มีนะฮะ โอเคครับซาต้า normal summon Buster Whelp นะครับผม และใช้เอฟเฟกของ Buster Whelp ในการ search ไพ่ฟิวชั่นหนึ่งใบครับซึ่งไพ่ที่ซาต้า search ก็คือ ก็คือมีอะไรขัดไหม ขัดไหม ขัดหรือเปล่า ขัดหรือไม่ ดูเหมือนจะมี chain นะฮะ แต่ว่า chain อะไรครับ ไม่มีนะครับผม Destruction Sword นะครับผม นะฮะ Swordman Fusion Destruction Sword นะฮะ แล้วซาต้าก็ใช้เอฟเฟกของ Buster Whelp นะครับผม ในการ tribute ตัวเองเพื่อ Special Summon นะฮะ เอ่อ Buster Blader จากในหลุมขึ้นมาบนสนามนะครับผม Buster Blader ขึ้นมาบนสนามนะครับผม ด้วยพลังโจมตีเท่านี้นะฮะ และก็ทำการฟิวชั่นครับผม ขัดไหมครับ ขัดไหมครับ มีอะไรขัดไหมครับ ไม่มีครับผมสตาร์ฟิวชั่นแล้วโดสนามเข้ามาเลยครับ Dragon Maid ครับผม Chain ถมหลุมไม่ได้ครับผมว่าติด Dark Law ครับ ลงหลุมไม่ได้ครับผมติด Dark Law ครับผมออกนอกเกมครับ โพครับผมออกมาแล้วนะครับผมต่อมาครับซาต้าทำการฟิวชั่นครับผมนะครับผม Brilliant Fusion ครับซาต้า summon Gem-Knight Lady ครับผมแล้วก็ search แล้วก็เอา Gem-Knight Lazuli นะครับผมนะฮะกาเน็ตนะครับผมแล้วก็ใบนี้ด้วยครับผมลงบนสนามแล้ว summon ครับผมโอเคครับต่อไปครับใช้เอฟเฟกของ Gem-Knight Lazuli จากบนหลุมนะครับผม search กาเน็ตขึ้นมือครับผมแล้วหลังจากนั้นซาต้าก็ใช้เอฟเฟกของ Brilliant Diamond นะฮะในการ special summon Master นะครับผม Master Diamond ลงบนสนามฮะต่อไปนี้หลังจากนี้แล้วซาต้าก็ใช้เอฟเฟกของไพ่ใบนี้นะครับผมนะฮะ Monster Reborn นะครับผมในการ special summon เอ่อ Buster Blader อีกหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยครับผม จบแล้วครับโอไมวะโมชินเดรุ นี่แน่ มังกรน่ะไม่มีที่อยู่ในนี้ ซาตาต้องใส่ Brilliant โม the World แล้วเอาเวทชุบโอ้ได้ได้ฮะได้ฮะ โอไมวะโมชินเดรุ ชวา